สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้เราจะมาดูซุ้มรับปริญญาของคณะนิติศาสตร์นะครับ
ดูนะครับ ซุ้มแสดงความยินดีนะครับ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง
รุ่นที่ 47 นะครับ
รุ่นที่ 47 ครับ ขอแสดงความดีต่อบัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตนะครับ รอ กฎหมายนิติศาสตร์นะครับ รามคำแหงนะครับ โอเคนะครับ เกตตี้โบราณผู้ชมได้เลยครับ
ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ